เทพสถิตหกห้า
เทพสถิต
เทพสถิต
เก้า
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์กุ๊กเพจเทพสถิตหกห้าเก้านะครับวันนี้มาอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังของพี่ชาติชายนะครับมารู้จักกับพี่ชาติชายก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญพี่ชาติชายแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมท่าชายทีปลาครับบ้านทุ่งใหญ่หมู่ที่เจ็ดนะครับตำบลบางคันอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับครับ
อันนี้เราอยู่บนไร่มันสำปะหลังอันนี้ปลูกพันธุ์อะไรครับ
พันไอ้เจ็ดสองครับ
พันเจ็ดสองนะครับเนื้อที่ตรงตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่ชาติชาย
เกือบยี่สิบไร่ได้ครับ
ยี่สิบไร่นะครับก่อนที่จะใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพเทพสถิตมีปัญหายังไงบ้างในการปลูก
ก็พวกเพลี้ยไฟไรแดง
จะเจอปัญหาเพลี้ยไฟไรแดงนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ใบด่าง
แล้ว ใบด่างด้วย
อ่าใบด่าง
หลังจากใช้แล้วปัญหาเหล่านี้เป็นยังไงบ้างครับ
ลดน้อยลงนะครับ
ลดน้อยลงนะครับแต่ยังมีอยู่เนาะอันนี้เราพูดความจริงกันเนาะ
ยังยังมีอยู่อ่าใช่ใช่ครับ
ยังมีอยู่แต่ลดน้อยลงก็ประหยัดค่ายา
น้อย ใช่ใช่ครับ
อ่าค่าใช้สารเคมีต่างๆนะครับก่อนหน้าที่จะใช้เทพสถิตเก็บได้ไร่ละกี่ตันครับ
ครับ ก็สี่ห้าตันนะครับ
อ่ะได้ไร่สี่ห้าตันหลังจากใช้เทพสถิตแล้วไร่ละกี่ตันครับ
ก็ตอนนี้เพิ่มมาแปดเก้าตันนะครับ
จากสี่ถึงห้าตันเป็นแปดถึงเก้าตันเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ตอนนี้มันราคาดีด้วยเนาะ
ปุ๋ยก็ลดน้อยลง
อ่ะปุ๋ยลดน้อยลงอีก
อ่า
แสดงว่าใช้เทพสถิตแล้วลดปุ๋ยลดยาลดเคมี
ครับ ได้ผลผลิตเพิ่ม
ผลผลิตเพิ่มด้วยโอ้โหพอใจไหมครับ
เออ พอใจครับ
ครั้งหน้าจะใช้อีกไหมครับ
ก็ต้องเอาครับ
อ่าครั้งหน้าก็ต้องเอานะครับครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ชาติชายนะครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับไว้พบกันใหม่
ครับ
อี พี หน้าสวัสดีครับ
ครับ